สำหรับธุรกิจขนาดเล็กหรือว่า เอส เอ็ม อี นะคะ การจัดทำบัญชีก็คงจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากซับซ้อน จากร้อยสู่ล้านวันนี้ค่ะเลยพาไปรู้จักกับอีกหนึ่งเทคโนโลยีหนึ่งที่ชื่อว่า Smart Up เกิดจากความต้องการในการแก้ปัญหานี้ จนมาเป็นโปรแกรมการจัดทำบัญชีออนไลน์ที่ชื่อว่า flow account ขึ้น น่าสนใจขนาดไหนไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
เพื่อพัฒนา
จากจุดเริ่มต้นของการเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กมาหลายปี เกิดความยุ่งยากซับซ้อนในการจัดทำบัญชีที่ไม่ได้มีแผนกชัดเจน เช่นผู้ประกอบการห้างร้านขนาดใหญ่
ก็โหลดจาก App Store ได้เลย
ทำให้คุณกฤษดาชุตินธรเกิดไอเดียร่วมคิดค้นโปรแกรมจัดการบัญชีออนไลน์สำหรับผู้ประกอบการขนาดเล็กที่เป็นคนรุ่นใหม่ และใกล้ชิดกับเทคโนโลยีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
โปรแกรมบัญชีส่วนใหญ่ในท้องตลาดเนี่ยมันใช้งานยากมาก มันทำมาให้เพื่อให้นักบัญชีใช้ พอเราไม่เป็นทางด้านบัญชี แต่ว่าเราอาจจะขายของเก่ง เราอาจจะเป็นครู อาจจะถ่ายภาพเก่ง อาจจะเป็นสถาปนิก แต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเราเปิดกิจการเราต้องทำบัญชีเป็น ซึ่งซึ่งมันค่อนข้างขัดกัน เราก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะมีซอฟต์แวร์ที่ใช้งานง่ายสำหรับเจ้าของกิจการใช้ให้บริหารบัญชีเบื้องต้น ก่อนที่จะส่งให้สำนักงานบัญชี
โดยการใช้งานที่เข้าถึงกลุ่มคนที่เล่นอินเทอร์เน็ต เพียงแค่สมัครลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันบนมือถือ ก็สามารถใช้งานแบบฟอร์มบัญชีเบื้องต้น อาทิเปิดบิล วางบิล เสนอราคา หรือใบกำกับภาษีได้ทันทีโดยไม่มีค่าใช้จ่าย โดยการใช้งานผ่านระบบคลาวด์ที่สามารถจัดการบัญชีส่วนตัวได้ทุกที่ แค่มี username และ password เพื่อล็อกอินเข้าระบบเท่านั้น
เพราะว่าเราตั้งใจทำให้โปรแกรมง่าย ทีนี้ง่ายเนี่ยมันก็จะเหมาะกับกิจการขนาดเล็ก กิจการขนาดกลางขนาดใหญ่ต้องการโปรแกรมที่ซับซ้อนมากขึ้น ซึ่งในทางกลับกันเนี่ยก็จะทำให้เจ้าของกิจการขนาดเล็กใช้ไม่เป็น เพราะฉะนั้นมันก็ต้องแบ่งกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจน เราก็ตั้งใจทำให้คนที่ไม่เป็นอะไรเลยเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเริ่มจด เริ่มทำบิล เริ่มเริ่มลงค่าใช้จ่าย เขาจะได้สามารถมีเปอร์เซ็นต์ในการประสบความสำเร็จที่มากขึ้น
ตลอดหนึ่งปีที่คุณกฤษดาได้ใช้องค์ความรู้ที่เรียนมาด้านวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ พัฒนาซอฟต์แวร์ช่วยแก้ปัญหาคนทำธุรกิจได้ในวงกว้าง จนโปรแกรมนี้เป็นที่ยอมรับได้รับคัดเลือกหนึ่งในสิบทีมสุดท้าย จากเวทีการประกวดด้านเทคโนโลยีระดับเอเชียของปี สองพันสิบห้า
ก็คือว่าทาง Flow Account เนี่ยชนะ เวทีเขาเรียกว่า Echelon Asia Summit นะครับ เราติด top สิบ ของภูมิภาค แล้วก็เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งที่สิงคโปร์เมื่อเดือนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก เพราะว่าการทำโปรแกรมบัญชีเนี่ยมันไม่ใช่ของที่เขาเรียกว่าเซ็กซี่ มันไม่ใช่ของที่แบบแปลกใหม่ มันไม่ได้ innovative แต่ว่า ทุกคนเห็นว่าเออมันเป็นสิ่งที่ต้องการ มันเป็นสิ่งที่ควรจะแก้ เพราะเป็นเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อต่อสังคมต่อประเทศโดยรวมครับ
ปัจจุบัน Flow Account มีสมาชิกลงทะเบียนกว่า ห้าพัน คนที่ใช้งานผ่านตัวโปรแกรมที่ให้บริการในรูปแบบฟรีเมียม หรือฟรีและพรีเมียม นั่นคือการใช้งานเบื้องต้นที่ไม่คิดค่าใช้จ่าย แต่สำหรับคนที่สนใจฟังก์ชันพิเศษเพิ่มเติม เพื่อจัดทำบัญชีธุรกิจที่มีรายละเอียดมากยิ่งขึ้น คุณกฤษดาเผยว่าพร้อมเปิดตัวรูปแบบพรีเมียมในเดือนสิงหาคมนี้
ไอเดียธุรกิจ ไปหาจากที่ไหน แล้วก็เอ้ยไม่รู้อยากเปิดกิจการจังเลย อยากเป็นเจ้าของกิจการอยากทำธุรกิจจังเลยทำยังไงดี วิธีหนึ่งวิธีนะครับที่ค่อนข้างได้ผลเนี่ยก็คือทำจากสิ่งที่ตัวเองมีทำจากปัญหาที่ตัวเองเจอ เรามีศักยภาพในการพัฒนาซอฟต์แวร์ เราก็เอ้ยลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าเฮ้ยเรามาลองทำแก้ปัญหาของตัวเอง ปัญหาของตัวเองมีข้อดีคือเรารู้ปัญหาของเราดีที่สุด เพราะฉะนั้นปัญหาเนี่ยสามารถนำไปต่อยอดได้ และมันเป็นปัญหาที่มีจริง
flow account ดอท คอม เป็นหนึ่งธุรกิจด้านเทคโนโลยีที่เริ่มต้นจากการคิดต่อยอด แก้ปัญหา เอส เอ็ม อี ของไทยให้มีความเป็นมืออาชีพในการจัดการบัญชีมากยิ่งขึ้น อนาคตเตรียมพัฒนาให้โปรแกรมเชื่อมต่อทั้งระบบธนาคาร และการจ่ายค่าสาธารณูปโภคอย่างครบวงจร หวังเป็นหนึ่งความนิยมและความภูมิใจที่เมื่อใครอยากเริ่มต้นทำธุรกิจ ต้องนึกถึงซอฟต์แวร์ออนไลน์นี้ จตุพร อัธโยโคถ่ายภาพ วรุณวรรณวราสิน True for You รายงาน